ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เป็นไงบ้างคะหยุดยาว เที่ยวสงกรานต์สนุกกันไหมคะ ค่ะหลังจากนี้ก็คือเดินทางกลับไปทำงานใช่ไหมคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ค่ะวันนี้นุชมีมีดมานำเสนอทั้งหมด สิบ เล่มด้วยกันเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วันรับเคลมหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะทุกเล่มจะเป็นงาน handmade งานตีมือนะคะ ใช้ค้อนใช้ค้อนปอนตี เหล็กที่เผาไฟแดงๆค่ะและทำตามขั้นตอนช่างโบราณนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสันหนาห้ามิลตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่หนึ่งราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะเฉพาะมีดค่ะ เล่มที่สองนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะสันหนาห้ามิลตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาวห้านิ้วนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะค่ะเล่มที่สามนะคะเป็นแลมโบ้นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้านิ้วนะคะความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสันหนาอยู่ที่ห้ามิล ตัวด้ามความยาว ห้าจุดสอง นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงนะคะราคาแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ รับประกันความคมรับประกันงานสวยตรงปกทุกเล่มค่ะค่ะเล่มที่สี่เป็นมีดแคมป์นะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนา สี่ มิลนะคะตัวด้ามไม้พยุงความยาว สี่จุดสาม นิ้วปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะราคา เก้า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะค่ะเล่มที่ห้าเป็นมีดแล่ความยาวของใบมีดอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนา ห้า มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว สี่จุดสอง นิ้วนะคะราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกเล่มนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่หกนะคะเป็นมีดแคมป์แต่งสันหยักสวยงามนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่หกนิ้วความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะสันหนา ห้า มิลตัวด้ามไม้พยุง ความยาว สี่จุดสาม นิ้วนะคะราคาหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่หก รับประกันงานสวยรับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มเล่มที่เจ็ดนะคะเป็น มีดแคมป์ความยาวของใบมีดอยู่ที่เจ็ดนิ้วความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะสันหนา ห้า มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะเป็นใบมีดลายเกล็ดมังกรนะคะ ค่ะเล่มที่เจ็ดราคาหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเฉพาะมีดนะคะ ค่ะเล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันหนา ห้า มิลนะคะตัวด้ามไม้พยุงความยาว สี่จุดห้า นิ้วนะคะปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะ พิเศษราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะปลายทางบวกหนึ่งร้อยทุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่เก้านะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามความยาว สี่จุดสาม นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่เก้าราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่สิบนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ ค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงดำความยาว สี่จุดสาม นิ้วนะคะ เล่มที่สิบราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วันรับเคลมหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ สนใจเล่มไหน แอด แอปเขียว ไอ ดี เค ขีดล่าง เอ็น ยู ซี เอช เจ็ดแปดเก้า หรือ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สาม สอง มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ